มาครับ สวัสดีฮะอยู่กันกับเกม Backpack Battle นะครับมีเป็นนี่ก่อนเลยทำ shovel ก่อนเลยแล้วกันฮะจะได้มาหาของใช้กันด้วย แล้วก็ต่อด้วย Healing Herb นะครับเก็บไว้ผสมยาหมดแล้วฮะเกลี้ยงเลยฮะ0 บาท <laughs> โอเคไปลองดูกันครับอันนี้ก็ผสม shovel เหมือนกันฮะแต่เขามีกล้วยนะมาช่วยเร่งในเรื่องของ HP นะครับเรามีเป็นพิษนะฮะ Poison ถ้าวางไว้ที่โรงศพนะครับแล้วก็เหมือนว่า stamina จะไม่พอครับฝั่งเขามีเป็นกล้วยฮะช่วยเด้ง stamina ได้ฮะแล้วก็ชนะไป ได้พิษมาช่วยเสริมนะครับโอเคได้ shovel มาแล้ว9 บาท9 บาททำอะไรดี9 บาท9 บาท อ่ะทรายมาก่อนแล้วกันฮะจะได้ combo กับ shovel ฮะ shovel มันทำตาบอดได้นะครับทรายก็ตาบอดเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็กระเป๋า เอ้ย มันเหลือ4ช่องอ่ะมันจริงๆมันต้องขยายนะฮะแต่มันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมถ้าผมดึงมามันจะเหลือ3 บาทครับเดี๋ยวสุ่มก่อนแล้วกัน โอเคฮะ Healing Herb เพิ่มเติมมานะครับแล้วก็น่าจะหมดเท่านี้มั้ง หรือว่าเอาเป็นดาบแล้วกัน เพื่อไปทำเป็น torch นะครับช่วงนี้ shovel มันตีช้านะฮะมันโดน nerf หนักและเล่นอันเดียวไม่ได้แล้วต้องมีอาวุธเสริมขึ้นมานะครับอ่ะลองดูรอบนี้ครับกูเบิดมานะฮะแล้วก็มีกล้วยมีเห็ดอุ้ยจบอย่างรวดเร็วเลยเนี่ย ขุดออกมาได้มาเป็น ruby นะครับอันเล็กก็ตีดูดเลือดได้นิดหน่อยแล้วก็มีเป็นถุงมือนะฮะน่าสนใจดีเพิ่มความเร็วแล้วก็ fanny pack นะครับเอานี่ก่อนแล้วกันฮะ buff ความเร็วให้2อย่างเลย น่าจะ buff ให้กับเห็ดเอานะฮะ เดี๋ยวดาบมาตรงนี้แทนเดี๋ยวมันเร็วแบบเร็วจ๋ากันทั้งคู่ stamina ยิ่งไม่พออยู่ฮะมีกล้วยอยู่แต่ช่องมันไม่มีแล้วนะครับงั้นพอเท่านี้ โอเคเราเล่นความเร็วแค่พลั่วนะฮะส่วนดาบก็ได้ความเร็วจาก fanny pack นิดหน่อยอาจจะไม่เยอะเท่าพลั่วมันได้เยอะกว่าแล้วก็อย่างที่คิดไว้คือ stamina มันไม่พอ <laughs> มันไม่พอจริงๆถ้ามันเปลี่ยนเป็น torch มันอาจจะดีกว่านะฮะมันอาจจะได้ stamina ที่ใช้น้อยลงตอนนี้เดี๋ยวต้องหา coal มานะครับรอบนี้ฮะเขามีเป็น Healing Herb 3 อันเลยนะครับเรามี2ก็น้อยกว่านิดหน่อยฮะเขามีกล้วยอีกนะครับแต่เรามีพิษไง มาช่วยในเรื่องของ damage โอเคฮะ gem ฟ้าออกมาเป็น sapphire นะครับแล้วก็ทำ torch ได้แล้วในรอบนี้ครับเราได้ coal มาเรียบร้อยแล้วนะครับจะทำพลั่ว2อันก็ไม่มีช่อง อ่ะเอาแค่ทรายไปก่อนครับเดี๋ยวหาช่องแป๊บหนึ่งอ่ะเจอและ stamina stack แล้วกันฮะตอนนี้ stamina ไม่พอก็จะได้เพิ่ม max stamina กันด้วย โอเคเหลือ2 บาทนะครับ หินได้สักก้อนหนึ่งนะครับเก็บไว้อัปเกรดเป็น stone skin น้ำยาบล็อกนั่นเองนะครับน้ำยาขวดสีเทาเนาะอ่ะรอบนี้ครับดาบอัปเกรดมาแล้วนะฮะเป็น Hero Sword มีโล่มาเป็น Spike Shield สะท้อนได้นิดหน่อยแล้วก็เหมือนว่ารอบนี้จะไม่ไหวฮะ stamina เด้งรัวๆเลยบอกว่าไม่พอไม่พอไม่พอเรียบร้อย <laughs> โอเคติดปัญหาเรื่อง stamina ฮะแล้วก็ได้หินใหม่ก้อนหนึ่งนะครับรอน้ำยามานะฮะอ่ะตอนนี้ได้ torch มาแล้วแต่ stamina cost มัน1นี่หว่ามันเท่ากับดาบเลยก็น่าจะมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะดึง deck of card มาเลยครับกะว่าจะทำเป็นมังกรเนาะถ้ามันมาก็จะดีครับมันจะได้เอาไปจุดไฟได้ครับขอแค่การ์ดมังกรมามันก็ได้จุดไฟแล้วนะฮะอ่ะตอนนี้มี consumer card ลดราคาอีกฮะลดราคามาแบบรัวๆขวดยามานะครับ6 บาทกับขวดน้ำยาพิษนะฮะอัปเกรดได้ด้วยนะฮะเอ้ยสองอย่างนี้จริงๆก็ควรจะต้องมีนะอ่ะเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนน้ำยาพิษก็อัปเกรดได้ขึ้นมาจากปกติทำพิษเพิ่มเติมได้ฮะหลังจากใช้แล้ว3วินาทีนะครับ โอเคมาลองดูกันฮะตอนนี้คือ buff มัน2อย่างเลยอาวุธ2อย่างเลยนะครับ ก็น่าจะมีปัญหาเรื่อง stamina เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวรอหาขวด stamina นะกล้วยก็ไม่มี <laughs> อ่ะตีตี รัวๆไม่ได้ตีนะครับก็จะมี torch ที่ได้ตีบ่อยๆเพราะว่า cooldown ค่อนข้างสั้นแล้วก็เหมือนว่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับโอเคได้พิษมาช่วยนะฮะ ว้าวของ unique อันนี้ไม่เคยใช้เลยอะ Artifact Stone Heat นะครับก็ทำหน้าที่คล้ายๆหินก้อนหนึ่งฮะเอามาช่วยปาครับแต่ปาแล้วติด Heat 3นะครับแต่ก็คือครั้งเดียวส่วนไอ้ดาวเนี่ยเท่าที่อ่านดูนะครับก็จะทำให้อาวุธที่อยู่ตรงดาวครับได้ damage เพิ่มเติมด้วย10หน่วยฮะถ้ามี Heat 15นะครับเพราะงั้นอาจจะต้องทำ torch แบบเยอะๆเพื่อมาสร้าง Heat นะครับอ่ะจุดไฟให้ torch ก่อนโดยใช้ไอ้นี่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นมังกรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขาย consumer card ดีกว่าผมต้องการเงินนะฮะต้องการมาอัปเกรดยาครับมันจะ late ไปหน่อยถ้าแบบว่าอัปเกรดช้า เริ่มจาก stone skin ก่อนแล้วกันจะได้ประหยัดที่ไปได้2ช่องมีหิน2อันพอดีนะครับจริงๆอยากได้ขวดพิษอีกสักขวดหนึ่งแต่ดูแล้วมันก็คือไม่พอ <laughs> โอ้รอบนี้มาแต่ของแพงทั้งนั้นเลย consumer card เรียกของ unique มานะก็หมดหน้าที่แล้วนะฮะโอเคประมาณนี้ไปก่อนนะครับประมาณนี้ไปก่อนยังไงหินก็ปาได้แค่ครั้งเดียวนะครับต้องหาถุงมาให้ปาซ้ำๆๆๆได้ โอ้โหรอบนี้จัดซะสวยเลย Spike Shield 2อันนะครับมีดาบ Wooden Sword 2เล่มฮะแล้วก็กรวย2 garlic 2เหมือนกันนะครับนี่ไงเขามีถุงหินนะฮะก็ปาหินได้เรื่อยๆนะ หินนี่มันก็ทำ damage ได้นะครับถึงแม้ว่าจะมาทำลายเกราะแต่ก็คือแบบทำ damage ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ปาเรื่อยๆก็เหมือนกับว่าเขามีอาวุธ4อันนะตอนนี้แล้วก็หินไม่ใช้ stamina ด้วยโอ้โหเกือบแตกนะฮะ ดีที่ว่า Wooden Sword ยังไม่ได้อัปเกรดถ้าอัปเกรดอีกก็มาเพิ่ม damage ให้หินได้อีกนะฮะอ่ะ Artifact Stone Heat ครับก็ทำงานครั้งเดียวนะฮะถ้าไม่มีถุงหินก็จบเลยนะครับถ้า Heat ไม่ถึง15ไอ้ตรงดาวก็ไม่ทำงานนะฮะ มันก็จะเล่นยากหน่อย ถ้าจะเล่นวันนี้ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์สาย heat นะครับ สาย torch นะฮะ ถ้ามีเยอะๆ มันก็น่าจะถึง 15 ได้อยู่ แล้วตอนนี้ก็อัปเกรดเป็น Burning Torch แล้วนะครับ ก็จะได้ค่า heat เพิ่มขึ้นมา แต่น่าจะยังไม่ถึง 15 นะครับ ต้องหาถุงหินมาก่อน อ่ะขุดออกมาได้มาเป็น stone นะครับก้อนหินธรรมดาธรรมดาและ stamina sack ฮะได้มาอีกหนึ่งอันตอนนี้น่าจะเก็บได้ 2 อย่างเลยเนาะรวมกันเป็น 10 พอดีนะครับโอเค ประมาณนี้นะฮะขวดพิษทำงานปุ๊บก็จะได้ค่าบล็อกขึ้นมาด้วยฮะพอค่าบล็อกขึ้นมาเดี๋ยวไอ้ขวดบล็อกมันก็น่าจะทำงานด้วยเหมือนกันฮะแล้วก็เดี๋ยวหยิบทรายมาหนึ่งอันอู้รอบนี้แบบพอดีนะฮะพอดีเป๊ะ โอเคฮะทำอะไรไม่ได้ครับก็ Burning Torch ตอนนี้ก็คือจะเพิ่มค่า heat เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มมาปุ๊บได้ 2 เลยแล้วก็หิน artifact ของเราได้อีก3นะครับก็คือจะได้ heat มา 5 ขาดอีก 10 <laughs> ต้องไปหาข้างหน้าฮะก็ได้เท่านี้นะฮะได้เท่านี้ตอนนี้แล้วก็คือเร็วเร็วแล้วตอนนี้คือ stamina ไม่พอนะครับต้องหากล้วยมาไม่งั้นก็ heroic potion นะฮะน้ำยาขวดสีเหลืองนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่เจอครับก็ยากหน่อยฮะเล่นยากเลย stamina หมุนไม่ทันโอ้โหเกือบแตกนะครับได้ poison มานั่นแหละอ่ะ garlic ออกมาครับแล้วก็อัปเกรดขวดพิษเรียบร้อยนะครับ เราจะเล่นสายสถานะก็ได้นะครับเรามีเป็นพิษนะครับมีเป็นทรายที่ทำสถานะนะครับก็ Curse Dagger อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับถ้าแบบว่าเน้นทางสถานะเพราะว่าทุกๆสถานะที่เพิ่มขึ้นมาครับมันจะมีโอกาสทำให้เพิ่มค่าแม่นยำ 1% รวมทั้ง crit rate นะครับ crit rate เพิ่มขึ้นมาด้วย 1% ตามสถานะที่เราสร้างไปใส่ศัตรู ก็อาจจะทำ Burning Torch ฮะเอาไปวางในโลงศพให้มันว่าเด้งเร็วพอมัน cooldown เร็วตีได้เร็วนะครับมันก็มีโอกาสที่จะทำสถานะพิษได้นะฮะพอมีพิษก็ไปเพิ่ม crit rate ครับมันก็จะวนๆประมาณนี้อ่ะตอนนี้ผมได้ coal มาอีกหนึ่งอันฮะ Lamp of Coal นะครับมาจุดไฟเฉยๆก็ได้ฮะเดี๋ยวหา Wooden Sword นะครับซึ่งอาจจะยากหน่อยในช่วงนี้เพราะว่ามันเลย rate ของมันมาแล้วนะครับนี่ฮะมันเริ่มไปของระดับสูงแล้วนะครับก็มี Fanny Pack ฮะเพิ่มเติมมาอ่ะแปะไปก่อนแปะไปก่อนพลั่วยังพอจะใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าเอามาเก็บเงินได้อ่ะแล้วก็ torch วางตรงนี้ดีกว่าเวลาทำงานปุ๊บจะได้มีโอกาสทำพิษพอทำพิษก็ไปเพิ่ม crit นะฮะ Amulet Blood Amulet ครับน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าผมจะมาอัปเกรดถุงมือนะครับมันจะได้เพิ่มความเร็วในการ trigger 35 เปอร์เลยนะซึ่งเยอะมากๆฮะ อ่ะกล้วยขายไปก่อนนะครับขายไปก่อนเมื่อกี้เพิ่งดึงมาก็ไม่เป็นไรลดราคานะครับขายได้เท่าเดิมแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้วางเลยว่ะ Curse Dagger โอ้ชอบไม่พอ <laughs> โอเคฮะประมาณนี้ไปก่อนนะครับก็ buff ความเร็วให้กับมีดไปแล้วกันฮะมีดมันทำสถานะได้ครับเวลามันจิ้มมันทำสถานะแบบสุ่ม2เลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่เสีย stamina ด้วยสำหรับมีดเนาะเราจะ buff ความเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่ะรอบนี้ฮะธนูมา Pandemonium มาโอเคไม่ติดปัญหาอะไรครับ โอ้กาลิกขยันมา <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมมับมีดไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราอัปเกรดขวดยาแล้วกันนะค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเรามีสถานะเยอะ critical ของเราก็จะเยอะเช่นกันนะครับ โอ้ยอยากได้ช่อง <laughs> ช่องมันไม่พอของลดราคาก็มารัวๆเลยคือมันดีแหละอยากได้อยู่แต่มันแบบโอ้ช่องมันไม่มีที่วางงับ อ่ะแออัดหน่อยแออัดหน่อยขยับขยับเบียดเบียดกันหน่อยนะฮะเห็ดเราก็จะเอาไปอัปเกรดนะครับก็เดี๋ยวไป buff ให้กาลิกแทนฮะเพิ่มความเร็วส่วนซ้ายก็สำคัญทำสถานะไอ้ขวดนี้ก็ต้องการโอ้ต้องการเยอะไปหมดฮะ mana orb ก็จริงๆก็ต้องมีนะฮะสุดท้ายแล้วยังไงก็ได้ใช้ ไปดีกว่า หมวกซื้อมายังไม่มีที่วางฮะเดี๋ยวรออัปเกรดเห็ดก่อนนะครับอัปเกรดขวดยาฮะเอาเห็ดไปอัปเกรดนะครับมันก็จะประหยัดไป2ช่องก็แทนที่กันไปนะฮะรอบนี้ธนูมาครับ torch มาฮะก็จะมีเป็นกูเบิร์ตครับที่เพิ่ม damage ได้นะฮะแต่ก็เหมือนว่าเรียบร้อยครับไม่ติดปัญหาอะไร อ่ะเราจุดไฟให้ Lamp of Coal แล้วนะครับก็คือที่ใส่ให้มีดนะฮะเวลาจิ้มเข้าไปก็มีโอกาสที่จะสร้างค่า heat ได้นะครับรอบนี้ก็เลยกลายเป็น6 heat เลย โอเคฮะขวดยาเคลียร์ไปครับแล้วก็ได้ช่องมาเต็มๆเลยรอบนี้โอเคดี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 อ่ะเดี๋ยวขยับกันนิดนึงครับต้องการ ขวดยา stone อีกอันหนึ่งนะครับหินก็มีนะฮะ ต้องอัปเกรดเพิ่มเติม ทรายมาฮะทรายมาถึงสร้างสถานะเลยนะครับก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ดูแบบอึดอัดเลยกัน โอเคฮะรอบนี้เจอเคียวมาครับก็เคียวอันนี้จะทำพิษได้เยอะขึ้นนะครับก็จะมีเป็นกูเบิร์ตที่สร้างพิษเนาะแล้วก็มีเป็น torch นะครับที่วางติดกับโลงศพนะครับแป๊บๆขึ้นมา29แล้วฮะโอ้โหคือแบบขึ้นเร็วมากครับดีที่มีค่าบล็อกเนาะ โอเคฮะ sapphire อัปเกรดได้ครับแล้วก็ตอนนี้ประหยัดไปอีก2ช่องผมวางประมาณนี้ครับเพื่อให้เวลาขวดพิษทำงานปุ๊บมันได้น้ำสีขาวนะครับก็จะได้น้ำบล็อกไปด้วยแล้วก็รอบนี้เราสามารถทำ Bloodthorn ได้ฮะซึ่ง Bloodthorn เนี่ยมันต้องการค่า regen นะฮะค่า regen เรามีอยู่4จาก Healing Herb อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะฮะแล้วก็ spike เราก็ไม่มีด้วยทำน่าจะไม่คุ้มผมข้ามไปส่วนไข่มังกรน่าเล่นอยู่นะครับน่าเล่นอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้ช่องไม่มีต้องการช่องเพิ่มเติมแล้วก็ได้มาละถุงหินนะครับ อ่ะโอเคเราจะได้ปาหินได้รัวๆแล้วก็มี Wooden Sword นะครับมาทำเป็น Burning Torch ได้ แต่ก็ต้องหา Lamp of Coal มาใหม่ฮะเพื่อมาทำเป็น Torch ปกติก่อนนี่ครับผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าต้องทำ torch ปกติก่อนเอาหินไปใส่มันก็คือมันไม่เปลี่ยนเป็น Burning Torch ให้อ่ะแย่เลยนึกว่าแบบโอเคข้าม step ไปเลย <laughs> รวบลัดได้นะครับไม่ได้ โอ้ โอ้ ไปนี่ดีกว่ามั้ง Darksaber Darksaber น่าเล่นอยู่มั้ง Darksaber นี่ฮะ ก็คือทำ damage เพิ่มเติมตาม debuff นะครับ ที่เราสร้างซึ่งเราเล่นสาย debuff อยู่แล้ว เออ น่าสนใจ เล่น Darksaber ก็ดีเหมือนกันนะครับทรายเราก็มีเต็มไปหมดพวกเราก็ขายไปแล้วครับ เพราะว่ามันแบบไม่ได้ใช้แล้วมันหมดเวลาละ ถึงเวลาที่มันต้องขายทิ้งแล้วนะครับ Darksaber อยากได้รอบนี้เลยวะ อ่ะ Garlic ครับ ขายทิ้งแล้วกันฮะ น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวดึง Lightsaber มาก่อน เดี๋ยวรอรวม Dark รอบหน้านะฮะ อ่ะ มา buff ให้กับ Lightsaber ก็แล้วกันนะครับ อีกข้างหนึ่งมันวางไม่ได้ฮะ เพราะว่าอาวุธมันต้องติดกับ Curse Dagger นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ cri แล้วก็เปิดมาทำตาบอดไป 10 ครับ อ่ะหมดแล้วนะฮะ โอเค โคตรเร็วอ่ะ ก็ Lightsaber ครับมันกินค่า regen เราไป 3 นะทำตาบอดแปลกนะครับ มันก็เลยแบบเร็วหน่อย แต่วันนี้เราจะเล่น Dark นะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้ mana ตอนนี้ที่สร้างได้ก็น่าจะมีแค่ sapphire นะครับ มีโอกาสได้รับ mana อ่ะ ครบ 10 ถ้วยแล้วนะครับ แต่คือยังทำอะไรไม่เรียบร้อยเลย เออ จบเร็วจบเร็วนะครับ อ่ะ ไปกันต่อฮะ เหลือหัวใจเพียบเลย มาสักทีครับ Potion Belt นะฮะ ช่องวางขวดยา แล้วก็ sapphire ตอนนี้เราอัปเกรดขึ้นมาเป็นขั้น2นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นขวดยาก่อนแล้วกันนะฮะ ขวดยาสำคัญกว่า เหลือ 5 พอดี ก็จะได้มาเป็น Potion Belt นะครับ โอเคฮะ ประมาณนี้ ดูเหมือนจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เลยนะครับ จบ 10 รอบแบบเร็วมากครับ อ่ะ รอบนี้ โอ้โห Fatigue Damage ทั้งหุ่นทั้ง gem นะครับ แล้วก็เหมือนว่าผมจะ stamina ไม่เด้งเลยฮะ มันโดนโล่ด้วยอ่ะ เวลาเราตีโดนโล่ฮะ มีโอกาสที่จะลด stamina ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีค่า heat ตอนนี้คือ 17 เลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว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 มันเร็วไปหน่อย เร็วแล้วแบบ stamina ไม่มีเลยนะครับ โอ้ เจ๊งเจ๊งเจ๊ง ต้องหาขวดยา heroic มา ไม่ก็กล้วยครับ แต่ขวดยาน่าจะเอาอยู่มากกว่านะฮะ กล้วยไม่ไหวแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกครับที่ค่า heat มันเกิน 15 นะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราย้ายไป buff ให้ Darksaber ฮะ มันจะได้ damage บวก 10 ขึ้นมานะครับ ถ้าค่า heat มันเกิน 15 แต่คือมันโหกลางคืนเลยอะค่อนข้าง late ครับ ค่อนข้าง late แล้วตอนนี้ stamina เราค่อนข้างมีปัญหาด้วยฮะ ส่วน torch อีกอันหนึ่งผมหา Lump of Coal ไม่เจอฮะ wooden sword ที่กองอยู่กับ storage นะฮะ อยู่ใน storage คือมันไม่มี lump of coal มาผสม gem น่าจะเพียงพอนะครับ ยังไม่ทำในตอนนี้แล้วกันฮะ ใช้ gem พวกนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอานี่ดีกว่า ช่องเก็บของดีกว่า แล้วก็ได้โล่มา โล่6บาทอะอยากได้อยู่ โอเคฮะ Fundy Pack เพิ่มเติมมานะครับ ก็แปะตรงนี้พอดี buff ให้ Darksaber เต็มตัวนะครับ น่าจะวางโล่ได้อยู่นะ แต่ในโลงศพนี่คือแบบไม่มีพวกพืชผักเลย <laughs> อ่ะ torch อันที่ 2 คงจะไม่ได้ทำแล้วนะครับ เดี๋ยว blood amulet เก็บไว้นะฮะ มันทำได้หลายอย่างอยู่ทำเป็นถุงมือขั้นต่อไปก็ได้ หรือวางที่กระเป๋าเฉยๆ มันก็ได้เลือดแล้วนะครับ และได้ลดราคาด้วย เป็นอะไรที่น่าจะต้องมีนะครับ แล้วก็รอบนี้ฮะ เจอกับ Spike Shield นะครับ อันนี้ก็ตีไปโดนลด stamina อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วมี 3 อันด้วยฮะ สายสะท้อนฮะตีก็เจ็บเองครับ แต่ตอนนี้มันตีไม่ออกครับ โอ้โห ต้องหาวิธีแก้แล้วเว้ย stamina มันไม่พอ ขวด stamina ก็ไม่มาเลย เฮ้ย เอาไงดี ที่ก็ไม่มี stamina ก็ไม่มี blood amulet ดึงมาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะก็ต้องหาขวดเหลืองมาครับ เห็ดนี่ก็มารัวๆเลยฮะ ดึงมาเก็บไว้ก่อนครับ ยังไงลดราคาก็ได้คืน ขายได้คืนนะครับ แล้วก็ได้มา potion belt นะฮะ ตอนนี้ครบและพื้นที่ของขวดยานะครับ ได้ช่องเพิ่มเติมมา พอสมควรเลย ดีเลยดีเลยนะครับ มีกล้วยนะฮะ แต่ตังค์ไม่มีแล้ว เห็ดจริงๆไม่ได้ใช้เนี่ยอ้าวขวดยามาแล้วก็ได้เสื้อมาลดราคาด้วยฮะขวดยา heroic อันนี้ก็สำคัญนะครับ มีช่องมาช่องลดราคาด้วย ก็ที่ขายทิ้งตอนนี้ได้ก็จะมีเห็ดนะครับมี blood amulet ที่ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะ ถ้าใช้ก็ผสมมีดเหรอไม่น่าคุ้ม เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสายมีดอะมีด Cursed Dagger นี่ก็มา buff เฉยๆนะครับ อ่ะขายทิ้งไปฮะเห็ดแล้วก็ดึงช่องมา 1 บาท ต่อด้วย blood amulet ฮะ น่าจะไม่ได้ใช้อ่ะผมเอาเสื้อมาดีกว่าเสื้อมาลดราคาครับ เดี๋ยวจัดดีๆหน่อยอ่ะมันน่าจะพอจะวางได้ครับ แล้วก็เดี๋ยว buff ความเร็วให้กับเสื้อก็ได้เหมือนกันนะฮะ มันจะได้ลบล้างพิษได้เร็วขึ้นครับ ลบทีละ 2 เลย ปกติจะ cooldown 3วินะครับ อันนี้เดี๋ยว buff ความเร็วให้อีก แล้วก็วางติดกับพวกของ holy ทั้งหลายนะครับ เริ่มต้นมามันจะได้มาเป็นค่า regen อ้าวแล้วผมลืมล็อกขวดเลย ขวด stamina ครับเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกไว้อะกะว่าจะดึงมาใช้รอบหน้าครับอ่ะลองดูฮะรอบนี้ครับ รอบนี้เราไม่เจอโล่นะฮะมันก็ดีกว่าเดิมนิดนึงแต่คือไม่เพียงพอหรอกพอสุดท้ายแล้วก็คือต้องมีอ่ะเพราะว่าค่า heat เราเยอะนะครับมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะ Holy Armor นี่คือลบล้างพิษเร็วมากๆครับ 1.9 เลย 0.9 วิจะลบล้าง 2 นะครับ ส่วน Darksaber ของเราฟาดทีละ 22-27 นะครับ crit ทีก็ 40 กว่า damage มันจะบวกให้ 0.5 ฮะ ต่อ debuff ที่เราสร้างใส่ศัตรูครับ ยิ่งสร้างเยอะ damage ก็จะบวกมาเยอะนะครับ ส่วนค่า heat รอบนี้ไม่ถึง 15 ฮะ ถ้าจะให้ถึง 15 มันคือกลางคืนเลยอะเกือบจะจบแล้วนะครับ ค่อนข้าง late เลย ถ้ามี torch อันเดียว โอเค รอบนี้เดี๋ยวอัปเกรดขวดยาดีกว่า ขวดยาดีใช้ Healing Herb เด้งเลือดมาตั้งนานเนี่ย แต่ก็รอดมาได้ด้วยค่าบล็อกนะครับ ขวดยาบล็อกมันมาเร็วก็ดีหน่อย เดี๋ยวไปรับน้ำเขียวสักนิดนึงไม่เอาดีกว่า ขวดยามันต้องคู่กับน้ำขาว เวลามันกินมาปุ๊บ มันจะได้ค่าบล็อกมาด้วย ส่วนมากขวดยามันจะกินตอนเลือดน้อยๆนะฮะ ก็จะช่วยยื้อชีวิตได้ครับ ส่วนน้ำแดงได้ค่า regen นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยลากไปอัพกัน เดี๋ยวหาของแป๊บหนึ่งอ่ะ ได้ Lamp of Coal มา แต่ wooden sword เราขายไปแล้วนะครับ ไม่รอแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราอัปเกรดนะครับ ให้เป็น gem ไว้ใช้เพิ่มค่า heat ก็แล้วกันนะ บลูเบอรี่ครับเอาไปทำเป็นขวด mana ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนมันลดราคาแล้วก็ mana orb นะครับ mana orb ก็ดีอยู่เพราะว่า Darksaber เราเนี่ยมันจะสร้างค่า blind หรือสถานะตาบอดนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยตีไม่โดนแต่มันจะสร้างได้ต่อเมื่อมี mana หนึ่งนะฮะต้องใช้ mana หนึ่งซึ่งผมตอนนี้ก็คือได้จาก gem สีฟ้าอย่างเดียวเลย mana orb มันจะเป็นส่วนช่วยได้ดีนะฮะแต่ตอนนี้ช่องไม่พอเหมือนเดิม <laughs> แย่ว่ะ อ่ะต้องยอมเสียไป Healing Herb 1 อันนะครับกับบลูเบอรี่รอบนี้ไม่ได้ใส่ก็เอาน้ำยาไปผสมสักรอบหนึ่งครับแล้วก็ในรอบนี้ฮะเจอกับค้อนมีดครับมีเป็น Falcon Blade ตัวสร้าง mana เราก็จะเป็น Torch นะครับมีเป็นเสื้อมีเป็นโล่และก็มีดนะครับพวกนี้สร้าง mana ให้หมดเลยแล้วตอนนี้ทำตาบอดไป20แล้วนะฮะตีไม่ออกก็จริงแต่คือเขาก็ตีไม่โดนนะฮะ1 stack เท่ากับ 5% ครับตอนนี้คือ26 stack ครับมัน 100% ที่จะไม่โดนแน่นอนนะครับแล้วก็ Clover ไม่มีเพราะว่าเป็น Reaper นะครับ Clover อาจจะสร้างยากหน่อยซึ่งก็ทำให้เรารอดได้ฮะ โอเคฮะผสมขวดยาเรียบร้อยแล้วก็ได้ gem มาเป็น Burning Coal ฮะเพิ่มเติมทำค่า heat ได้ฮะเวลาโจมตีนะครับเพิ่มค่า heat ได้ก็จริงๆถ้าวางที่กระเป๋าเนี่ยมันจะได้ชัวร์ๆเลย2 heat นะครับในระยะเวลา5วินาทีแต่ช่องตอนนี้ก็คือแบบแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับของนี่อย่างล้นนะช่องไม่ค่อยจะมีเลยอ่ะแปะไว้ที่อาวุธนี่แหละ โอเคฮะขวดน้ำยา Heroic กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ช่องเก็บของ1ช่องนะฮะมีเป็น Book of Light น่าจะไม่ได้ใช้ในตอนนี้ครับมันไม่มีที่วางฮะผมสุ่มหาอยากได้ Potion Belt เพิ่มเติมมันจะวางขวดยาก็เลยไม่ได้หยิบ Stamina Sack เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคฮะนี่แหละที่ต้องการนะครับก็จะได้มาเพิ่มอีก2ขวดตรงนี้นะฮะ โอเคขวดยาเราเคลียร์แต่จริงๆถ้าเราแบบ ให้มันวางต่อกันก็ได้นะน้ำยาเหลืองเนี่ยถ้ามันใช้ ตอนนี้มันคือมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่ะก็ต้องวางแนวนอนฮะวางแนวนอนได้3อันนะครับวางแนวตั้งได้อันเดียวนะครับวาง2ไม่ได้ฮะที่มันไม่พอเขาบังคับให้วางแค่อันเดียวก็จะประมาณนี้ฮะขวดหนึ่งมันจะได้ใน Potion Belt ฮะซึ่งขวดยาที่มัน Active ใน Potion Belt เนี่ยมันจะได้ buff เพิ่มเติมนะครับเป็น random มาก็จะประมาณนี้ไป แต่เพิ่งไปอ่านมาฮะมันต้อง2ขวดนะครับมันไม่ใช่ทุกขวด2ขวดได้ random buff 4ขวดได้ลบล้าง debuff นะครับเพราะงั้นผมวางขวดเดียวตรงนี้มันไม่มีผลต้องวางแบบแนวตั้งอ่ะให้ปากขวดมันไปรับน้ำด้านบนครับแล้วก็มันจะอยู่ใน Potion Belt ด้วย2ขวดไว้คราวหน้าแล้วกันไว้คราวหน้าเข้าใจผิด นี่เขามี Gingerbread นะเนี่ย Gingerbread นี่ได้ Max HP นะครับ Max HP เขาเยอะแต่เราแบบตีเร็วมากและก็แรงเหมือนกันนะฮะ Max HP เขาแบบ390อ่ะผม290อ่ะครับ <laughs> ห่างกัน100เลยนะครับแต่เหมือนว่า heal มัน heal จริงๆก็ได้จากไอ้นั่นน่ะ Book of Light ครับแต่ไม่พอ heal ไม่ทัน อ่ะโอเคฮะอีก2รอบนะครับ มี Fanny Pack มาฮะถ้า buff ความเร็วตอนนี้ก็มีมีดอะที่ buff ได้กับเสื้อนะฮะ ถุงมือน่าจะพอแล้วแล้วเอามาเป็นไอเดียกันฮะช่อง1ช่องนะครับ1บาทเองโคตรถูกเลย กล้วยฮะกล้วยจริงๆน่าสนใจเนี่ยเอาไปอัปเกรดได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวสลับนิดนึงนะครับสลับนิดนึง Potion Bell เพิ่มเติมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขายบลูเบอรี่ฮะบลูเบอรี่ไม่ได้ใช้ฮะขาดบาทหนึ่งพอดีก็เดี๋ยวมาวางต่อแนวนอนเหมือนเดิมนะครับแต่ขวดเนี่ยในตรงที่วางแนวนอนเนี่ยมันต้องวางแนวตั้งนะครับขวดต้องวางแนวตั้งซึ่งมันจะทำให้เวลาขวด active นะครับครบ2ขวดจะได้ random buff นะครับอันนี้มันจะไม่ได้ถ้าวางขวดเดียวนะฮะตรงนี้ผมทำผิดเพิ่งเห็นตอนตัดต่อเท่ากับว่าไอช่องแนวนอนที่ผมซื้อมาก็คือได้แค่ช่อง <laughs> ไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรเลย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ตัวคราวหน้า <laughs> อ่ะรอบนี้ครับพลั่วมานะฮะก็ใช้เป็นไอ้นี่เหมือนกัน dagger Curse Dagger นะครับแล้วก็มีมังกรแต่เหมือนว่า damage เขาจะไม่พอนะโอ้โหจบอย่างเร็วแล้ว Darksaber ผมฟาด70เลยฮะดอกสุดท้ายโคตรแรงนะครับ อ่ะ Heroic Potion ฮะอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะ regen stamina เป็น4แล้วจากปกติ2มั้งแล้วก็ได้ Empower มาด้วยนะฮะรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบนี้จัดเต็มไปเลยซึ่งไม่ค่อยมีอะไรให้จัดแล้วนะครับ mana Orb ครับลดราคาแต่ตอนนี้ mana ผมไม่มีปัญหานะเพราะว่าไม่มี Book of Life นะครับตัวที่ใช้ mana มันใช้แค่1ก็ข้ามไปอ่ะขวดสุดท้ายมาดิแล้วก็ขวดยาด้วยครับมาช่วยฮิวโอ้โหนี่คือแบบรอบนี้ขวดยาเยอะมากๆเลยแต่ขวดยาช่วยชีวิตได้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะขวดนี่เลย Stone Skin นะครับเพิ่มค่าบล็อกขึ้นมา ขวดแดงคงไม่จำเป็นนะครับผมว่าเลือดมันอาจจะไม่เสียเท่าไหร่เพราะว่าค่าบล็อกเราเยอะมากๆเดี๋ยวไปหาอะไรที่แบบว่าจำเป็นมากกว่านี้ดีกว่ามั้งอัปเกรดขวดยาก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้ว ไม่พ้นขวดจริงๆว่ะ ได้ขวดพิษมานะครับ ถ้าไม่ดึงสุ่มครั้งต่อไป2บาทแล้วนะครับก็น่าจะดึงอะไรไม่ได้ก็คงจะต้องดึงรอบนี้เลยครับแต่ต้องขายอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งที่เราพอจะขายได้1บาทน่าจะเป็นเจมสีแดงนะครับบาทหนึ่งพอดีไม่ได้ใช้แล้วก็อ่ะเรียบร้อยครับ1ขวดสุดท้าย แปะตรงนี้ก็ได้มั้งแต่มันไม่เชื่อมอะไรเลยนะฮะไม่เชื่อมเลยเลย อ่ะด้วยความเสียดายให้มันเชื่อมกับ stone สักหน่อยนะครับแต่เป็น stone ขวดเล็กเวลากินไปจะได้ค่าบล็อกขึ้นมาหน่อยแล้วก็เนี่ย <laughs> บล็อกขึ้นมา300เลยนะครับเยอะมากๆฮะและในรอบนี้เจอกับโอ้โห Falcon Blade อ่ะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากฮะแล้วมาคู่กับแครอทกูเบิร์ตครับมันตี2ครั้ง Empower โคตรเยอะเลยโอ้โหเกือบแตกนี่คือค่าบล็อกผมเยอะมากเลยนะฮะผมยังเกือบแตกเลยครับนี่คือแบบ โหดมากอ่ะ Falcon Blade มาคู่กับกูเบิร์ตแครอทอะฮะมันได้ค่า Empower ทีละ2ทีละ2อ่ะอยู่ได้4วิก็จริงอ่ะแต่มันเร็วนะครับโดยรวมรอบนี้อ่ะเลือดผมเกือบเกือบ700ได้มั้งถ้านับรวมฮิวด้วยนะฮะก็คือเขาฟาดซะเกือบแตกอ่ะ โอ้โหโหดจริงนะครับอ่ะโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็เล่นเป็น Darksaber คู่กับหินไฟกันอีกแล้วนะครับเป็นอะไรที่ทำง่ายด้วยแล้วก็พอดีผมมีไอ้นี่มาด้วยหิน unique ไฟนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้ามีท็อตเยอะๆเนี่ยมันก็จะพอไปถึง15ได้อยู่แต่ถ้ามันไม่มีมันก็ได้แค่ความเร็วนะครับและรอบนี้โดนหมวกสีม่วงฮะลบล้างไปด้วยฮะ nullify ไปด้วย2อันน่ะบางทีมันก็ไม่ขึ้นตกกลางคืนแล้วครับก็คือยังได้แค่ค่า Heat 10อยู่เลย <laughs> ปกติมันจะต้องเยอะกว่านี้นะฮะอันนี้คือโดนลบล้างไป buff แล้วไม่ขึ้นนะครับแต่ก็โอเคฮะรอดพ้นมาได้ครับจบสวยจบสวยนึกว่าแตกนะเนี่ย <laughs> โหดจริงนะครับอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ